อ้าวแฮวทำอะไรอยู่จ๊ะ
กำลังดูเทปรายการของเราเก่าๆเนี่ยแหละครับ
อืมนี่คุณผู้ชมรอพวกเราอยู่อ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับน้ำผึ้งแล้วก็น้องแห้วนะคะในรายการคนไทยหัวใจไม่ท้อค่ะเอ๊ะแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยนะคะน้องแห้วเขาขมักเขม้นดูอะไรเนี่ยฮะ
เนี่ยรายการของเราเก่าๆนะครับ ดูเรียกว่าดูเพื่อเป็นการศึกษาดูงาน
อ
จะได้เก่งทันตามพี่ผึ้ง
ื ม
เวลาอีกอนาคต
โอ้โห
เราปลอดภัยแล้วเราก็ออกกองกันได้
แล้วนี่ดูตอนของใคร
ดูตอนน้องหนูดีครับ
อ่า
โอ้โห ธรรมชาติที่นั่นสวยงามมากนะครับ ที่จังหวัดเลยนะครับ
ใช่ใช่
แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือวิธีคิดของน้องหนูดีเนี่ยที่สะท้อนถึงความเป็นเด็กรุ่นใหม่นะครับแต่กลับไปพัฒนาบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเอง
อือฮึ อ่า
อยากให้เด็กไทยทุกคนเป็นแบบนี้กันจังเลยครับ
โอ้พูดถึงน้องหนูดีนะคะเป็นน้องที่น่ารักมากๆแล้วรู้ไหมว่าตอนที่พี่ไปคุยกับน้องหนูดีเนี่ยนะ
ครับ
โอ้โหเสียน้ำตากันทั้งสองฝ่ายเลยเอื
อ
อแล้วก็
ม
พูดถึงน้องแล้วเนี่ยทำให้พี่เนี่ยคิดถึงเขาซะแล้วสิเนาะ
ครับ
ว่าตอนนี้เนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างเอ๊ะคิดไปคิดมา วิดีโอคอลหาเขาดีไหม
ดีครับ ดีครับ
เอ ออืมเอ๊ะแต่อย่างนี้ดีกว่าพี่ว่านะก่อนที่เราจะไปวิดีโอคอลเนี่ย
ครับ
เราไปทบทวนความทรงจำเกี่ยวกับน้องหนูดีกันสักนิดนึงดีไหมคะ
อืม ดีครับ
และให้คุณผู้ชมได้แบบย้อนถึงเอ่อเรื่องราวเก่าๆที่พี่เคยได้ไปด้วยค่ะ น้องหนูดีหรือจิตรชนกตาวิชัยเรียนจบจากคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จ้ะพอจบแล้วนะเธอก็ตัดสินใจกลับบ้านเกิดที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยมาเป็นเกษตรกรโดยการเป็นชาวนาและพัฒนาต่อยอดมาเป็นรีสอร์ทเล็กๆพร้อมกับพัฒนาร้านกาแฟในชื่อคาเฟ่ดีมีนา นอกจากนี้นะน้องหนูดียังนำความรู้ที่ตัวเองมีมาสานต่อในเรื่องราวของชุมชนและส่งต่อไปยังกลุ่มเด็กจนเกิดเป็นศูนย์การเรียนรู้พอเพียงสุขศูนย์การเรียนรู้ที่สร้างความเข้มแข็งและรักษาวิถีตัวตนของคนพื้นถิ่นเอาไว้จ้ะ ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย ปตท.สานพลังใจ We Fight Together เพราะความสุขคือทุกอย่างเมืองไทยประกันชีวิต เครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวิน เราจะสู้ไปด้วยกัน ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย ปตท.สานพลังใจ We Fight Together ห้างแว่นท็อปเจริญ ผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า หกสิบ ปี
โอ้ที่ดูไปแล้วเนี่ยนะครับมีความสุขมากๆเลยนะครับพี่น้ำผึ้งครับเพราะว่าเอ่อน้องหนูดีเนี่ยบรรยากาศที่บ้านก็ดีมากแล้วก็น้องหนูดีก็เป็นคนดีเป็นเด็กดีด้วยแต่ว่าสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับน้องหนูดีจะเป็นยังไงบ้างเพราะว่าสิ่งที่น้องหนูดีทำเนี่ยรายได้หลักเนี่ยอ้างอิงจากการท่องเที่ยว
อืม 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 ใช่ใช่
แล้วก็อย่างที่เรารู้กันอยู่ว่าตอนนี้ห้ามเดินทางเพราะฉะนั้นน่าจะหนักอยู่อดเป็นห่วงไม่ได้ครับ
อืม โอ้ก็เป็นห่วงเหมือนกันนะพอฟังแบบนี้นะพี่ว่าเราลองโทรไปแบบวิดีโอคอลแบบเห็นหน้าแล้วก็ถามทุกสุขเขาดีกว่าไหมอ่าเดี๋ยวให้ทางทีมงานต่อเลยเนาะ
ครับ อืม ได้ครับ
อืมสวัสดีจ้าหนูดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมช่วงนี้
<laughs> สบายดีค่ะ
เดี๋ยวพี่แนะนำนิดนึงนะคะนี่พี่แห้วนะคะเป็นพิธีกรคู่กับพี่ในวันนี้นะคะ
ค่ะ เบบี้เฮลค่ะ
สวัสดีครับน้องหนูดีครับ
ค่ะเนี่ยน้องหนูดีเป็นเอ่อน้องสาวที่แบบว่าน่ารักมากๆเอ่อน้องหนูดีมีนาแล้วเอ่อน้องหนูดีคะช่วงนี้นี่เป็นยังไงบ้างกับกิจการของน้องนะคะคาเฟ่ที่น้องทำเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงเอ่ย
อืม คาเฟ่เนาะครับ
ก็ช่วงนี้จริงๆก็เงียบค่ะ เงียบแบบเงียบหายจากเดิมเลย เพราะว่าเอ่อลูกค้าที่มาก็จะเป็นนักท่องเที่ยวซะมากกว่าเนาะ เพราะว่าชุมชนเราค่อนข้างจะเล็ก อ่า ถ้าเกิดว่าใช้บริการด้วยกันเองข้างในเนี่ยจะไม่ได้เยอะมาก ซึ่งพอนักท่องเที่ยวเดินทางไม่ได้เนี่ย ปัญหาก็เลยคือรายได้นี่ก็คือจะลดลงไปเลยแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเลยค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แทบจะแบบบอกว่าแทบจะไม่ค่อยจะได้อะไรเลยนะเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะ
เออแล้วแล้วหนูทำยังไงอะคะแบบพอรายได้มันหายไปเยอะมากขนาดนี้
ค่ะ
แล้วหนูเอามันรายจ่ายนี่มันยังมีเยอะอยู่ไหม
จริงๆรายจ่ายนี่ก็คือคงเดิมเลยจะต่างแค่เรื่องของวัตถุดิบอะไรพวกนี้ที่ที่จะต้องที่จะต้องซื้อจากข้างนอกอะค่ะ แต่ว่าเรื่องของพนักงานค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรทุกอย่างเนี่ยคือยังคงเดิม ก็มันปัญหาคือจริงๆมันก็เหมือนสามระลอกเนาะ จริงๆที่ที่หนักสุดคือการไม่ได้เตรียมพร้อมก็คือระลอกแรก ระลอกแรกเนี่ยคือทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก แล้วเราก็ที่นี่ก็คือสั่งปิด ทุกอย่างคือการการล็อกดาวน์แรกทุกอย่างคือแบบหยุดหยุดนิ่งแล้วทุกอย่างชะงักก็จะมีอย่างพนักงานเนี้ยค่ะพี่ๆที่อยู่ด้วยกันอะปกติก็อย่างที่พี่เพิ่งเคยมาเนาะเรามีหลายส่วนเราจะมีคาเฟ่มีที่พักแล้วก็มีส่วนของกิจกรรมเวิร์กช็อปซึ่งเวิร์กช็อปเนี้ยก็ค่อนข้างจะเป็นการติดต่อสื่อสารแล้วก็สัมผัสกันอย่างใกล้ชิดซะมากกว่า ที่พี่เพิ่งเคยมาที่จะมีเขาเรียกเป็นอะไรอะมีทอผ้ามีทำนาทำปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มันก็จะเป็นการติดต่อระหว่างทั้งวิทยากรแล้วก็ผู้เข้าร่วมกิจกรรมตรงนั้นก็คือชะงักแล้วคือหยุดไปเลยนี่ก็คือหยุดยาวตั้งแต่ระลอกแรกส่วนมันก็ค่อยๆมาพอมันมันมีล็อกคลายล็อกคลายมาเรื่อยๆอะค่ะพอมาระลอกที่สองเนี่ยเริ่มก่อนก่อนระลอกที่สองเนี่ยมันเริ่มมันเริ่มมันเริ่มหมุนเวียนได้ละ เพราะว่าด้วยความที่เราก็ไปเที่ยวนอกเมืองนอกกันไม่ได้เนาะก็อัตราส่วนของคนไทยที่ยังเที่ยวในที่ไปเที่ยวเมืองนอกไม่ได้เนี่ยเขาก็จะค่อยๆกระจายไปตามแต่ละจุดในประเทศไทยอ่ะช่วงนั้นเนี่ยก็เลยเริ่มแบบเออเริ่มฟื้นขึ้นมาได้เราก็เลยระวังตัวขึ้นมาละตอนนั้นเนี่ยเลยตัดสินใจว่าเออกันถ้าเกิดจะเกิดอะไรขึ้นคือจะรีบเอากันส่วนหนึ่งไว้ก่อนเพราะโดยปกติอ่ะจะเป็นคนที่เงินที่หาได้จะค่อยๆเอามาพัฒนาค่ะ ก็ปรับตรงนู้นปรับตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยเปลี่ยนจากเงินก้อนที่พัฒนาน่ะเอามาเป็นเงินทุนสำรอง พอมาละลอกที่สองเนี่ยก็ก็ชะงักอีกรอบนึงเราก็เลยรู้สึกอ่ะเรามีทุนสำรองละแต่ละลอกที่สามเนี่ยเอ่อมันยังไม่ฟื้นเข้ามากถึงขั้นที่ตอนละลอกที่สองที่สามารถสำรองทุนได้ทันมันก็เลยกลายเป็นแบบ ค่อนข้างจะค่อนข้างจะหนักอยู่พอสมควรค่ะ
มีเงินเนี่ยก็เอาไปลงพื้นที่เนาะแล้วจากที่พี่มาตอนนั้นเนี่ยนะคะได้มีการพัฒนาหรือขยายอะไรในกิจการของตัวเองตรงนี้ยังไงบ้าง
ตอนเนี้ยอย่างอย่างที่เคยทำมาก็คือเป็น เกษตรอินทรีย์โดยแบบอินทรีย์แบบจริงๆเลยอะทุกอย่างเราก็เลยกลายเป็นว่าเราเริ่มพัฒนาตรงที่เอา innovation เข้ามาใส่มากขึ้น เริ่มมีเอา เอาเงินในส่วนนี้ไปพัฒนาเกษตรแบบเกือบจะล้วนๆเลยค่ะทั้งซื้อรถเกี่ยวข้าวเพิ่มเติมซื้ออะไรอย่างเงี้ยที่แบบมันเริ่มมันเริ่มทุ่นแรงมนุษย์ลงนิดนึงเอาคนที่แทนที่จะลงไปเกี่ยวข้าวเพิ่มขึ้นเอามาทำผ้าฝ้ายกันมากขึ้นในในส่วนที่มันสามารถเป็นเปลี่ยนเป็น innovation ได้อะค่ะส่วนนั้นก็เลยจะไปอยู่กับพวกรถเกี่ยวข้าวเอ่อเขาเรียกอะไรอะรถแหวกร่องน้ำหรืออะไรพวกนี้ค่ะที่พวกเป็น innovation แล้วก็พอมันเริ่มคลายจากระลอกระลอกแรกเนี่ยก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเงินเงินที่พอได้มาบ้างค่ะก็ไปพัฒนาเรื่องของบุคลากรข้างนอกข้างนอกหมายความว่าเรารับเหมือน มันจะมีกลุ่มเด็กๆที่ที่ไม่สามารถอ่าเขาเรียกอะไรอะไม่สามารถไปเที่ยวที่นู่นที่นี่ได้อะค่ะ เอ่อไม่ได้น้องไม่ได้ไปเขาเรียกอะไรไม่ได้ไปเรียนต่อหรืออะไรเงี้ยเราก็เลยเปิดโครงการเป็น work and travel ขึ้นมา ก็คือตอนนั้นอะเอาเงินส่วนนี้มาพัฒนาโครงการนี้ก็คือ work and travel ตอนตอนครั้งแรกที่เปิดเลยก็คือ work and travel ปล่อยไก่ลงนา ค่ะเราเอานักศึกษานักศึกษาที่เพิ่งเรียนจบเลยกินอยู่ฟรีทั้งหมดหกเดือนแลกเปลี่ยนด้วยการน้องช่วยทำเกษตรทำนาแล้วก็ช่วยทำคาเฟ่แล้วก็เด็กๆสอนหนังสือให้น้องๆในโรงเรียนแล้วก็มีทำแผนที่ชุมชนแล้วก็ทำแผนที่อยู่ข้างในนี้อะค่ะหกเดือนที่ยังยังพอมีทุนสำรองที่ได้เพิ่มต่อหลังจากที่พี่เพิ่งมารอบนั้นก็คือได้ละได้กลุ่ม เหมือนเขาเรียกอะไรองค์ความรู้ใหม่ที่เตรียมพัฒนาถ้าเกิดมีเงินก้อนใหม่เข้ามาที่เราพอจะหาได้ค่ะก็คือได้ทันที่จะเก็บ innovation เรื่องเกษตรแล้วก็องค์ความรู้ส่วนหนึ่งที่ที่เตรียมพร้อม ค่ะ
น้องหนูดีครับอย่างโควิดระลอกที่สามเนี่ยนะครับมันมันรุนแรงกับน้องหนูดีมากแค่ไหนครับตอนนี้
สองส่วนเลยที่กระทบหนักสุดอะค่ะก็จะเป็นเรื่องของคาเฟ่กับที่พัก ก็ตัวที่พักเนี่ยก็คือรายได้เป็นศูนย์เลย เพราะว่ามันคนเดินทางกันไม่ได้เนาะคนก็ไม่ได้อยากจะเดินทางแล้วก็กักตัวส่วนเรื่องของคาเฟ่เนี่ยก็คือรายได้หายไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ แต่ว่าคือพนักงานทุกคนเราที่อยู่ด้วยกันก็คือยังอยู่ด้วยกันอยู่แบบปกติอยู่อะค่ะก็เลยแบกรับค่าใช้จ่ายเหมือนเดิมแล้วก็กลายเป็นว่าค่าใช้จ่ายเหมือนเดิมแล้วแต่ว่ารายได้คือหายไปแบบเยอะมาก
แล้วถ้าหากว่าแบบมัน
อืม
มันไม่ไม่หยุดสักทีมันต่อเนื่องกันไปแบบหลายเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับมีวิธีการรับมือหรือว่าอะไรยังไงบ้างอะครับ
เน้นเรื่องเกษตรแบบเต็มที่เหมือนที่เราแบบเตรียมเตรียมพร้อมไว้ก่อนหน้าตั้งแต่ระลอกแรกที่เจอ เราเริ่มแบบเออทำเกษตรมากขึ้นอ่ะมีมีอันแรกก็คือส่งส่งเหมือนเราเป็นซับให้ส่งเข้าไปในกรุงเทพอะค่ะด้วยส่วนหนึ่งก็คือร้านอาหารหลายๆร้านก็สั่งผักสั่งอะไรจากเราตอนนี้ก็จะเลยเพิ่มอีกลายผลิตภัณฑ์หนึ่งก็คือเรื่องของมันเน้นเรื่องผ้าฝ้ายเพิ่มขึ้นเพราะว่าคนที่อยู่ข้างในกับเราเนี่ยทั้งคุณยายอะไรที่ที่ที่ยังเป็นเอ่อ เมื่อก่อนเราเรียกว่าปราชญ์ชาวบ้านตอนนี้ก็ยังเป็นปราชญ์อยู่แต่ว่าเอ่อที่ผ่านมาที่สิ่งที่มันต้องหยุดชะงักไปอีกอันหนึ่งที่มันไม่ใช่แค่คาเฟ่กับที่พักก็คือเป็นเรื่องของเวิร์กช็อปอะค่ะ เอ่อเวิร์กช็อปมันก็จะมีเรื่องผ้าฝ้ายมี ทำปุ๋ยทำนาทำเกษตรทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบ อ่าสามารถซื้อแพ็กเกจเข้ามาเรียนรู้ได้อะค่ะก็วิทยากรทั้งหลายตอนที่คลายล็อกอะก็คือไปช่วยกันที่คาเฟ่ร้านอาหารไปเก็บโต๊ะไปเสิร์ฟอาหารไปช่วยกันรับไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอตอนหยุดก็คือกลับมานั่งทอผ้ากันเหมือนเดิมเราก็เลยแตกลายออกมาเพราะว่า ในในตอนแรกคือมีความตั้งใจอยู่แล้วว่าจะ ถ้าได้เงินก้อนใหม่จากจากช่วง high season น่ะจะพัฒนาพื้นที่ให้เป็นเป็นมิตรกับเด็กมากขึ้นตรงที่เพราะว่าเราเราก็เพิ่งแต่งงานแล้วก็เลยจะเตรียมความพร้อมให้กับลูกว่าเออถ้ามีลูกเนี่ยจะเตรียมพื้นที่ยังไงให้เป็นมิตรกับเด็กแล้วลูกเราได้เรียนรู้ตามแบบ homeschool ที่เราอยากอยากให้มันเกิดขึ้นจริงๆโดยที่ถ้าเราเห็นว่าตรงนี้เป็นประโยชน์กับลูกเราอ่ะก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเด็กๆหลายๆคนแล้วก็ในท้องถิ่นด้วย
เดี๋ยวก่อนน้องหนูดี เมื่อสักครู่เนี่ยที่น้องหนูดีพูดเรื่องเกี่ยวกับเอ่อเรื่องลูกแล้วก็เด็กในชุมชน
ค่ะ
นี่แบบ
อือฮึ
ขอถามนิดนึงพอพูดเรื่องนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
กำลังมีน้องหรือเปล่า
กำกำลังค่ะกำลังมี
จริงว่าโอ้โห
โอ้โห
นี่เป็นเรื่องของการอัปเดตจริง
ไม่ได้มานาน
<laughs> ยินดีด้วยนะครับ
ๆกี่ ยินดีด้วยนะคะน้องค่ะ กี่เดือนแล้วคะ
ใช่ตอนนี้สี่เดือนนิดๆค่ะกำลังจะห้าเดือน
โอ้
โอ้โหจะห้าเดือนแล้วไวมากเลยไวมากนะครับ
<laughs> เดี๋ยวไว้ไปเยี่ยมไปหาหลานด้วย
เออ ครับ
อ๋อว่าแต่ว่าตอนนี้ที่ภูเรือเป็นยังไงบ้างอาจารย์ คนติดเยอะไหม
เอ่อถ้าภูเรือเอง ตอนนี้ยังยังไม่มียังไม่มีผู้ติดเชื้อเลยค่ะแต่ว่าในในจังหวัดมียังเป็นอำเภอที่เป็นเป็น มีแค่สองอำเภอที่ยังไม่ติดคือมีอำเภอภูเรือกับอำเภอนาแห้ว
สรุปแล้วก็คือทางภูเรือแล้วก็นาแห้วไม่มีผู้ติดเชื้อเนาะอ่ะตอนนี้อยากจะรู้เรื่องในส่วนของผู้ประกอบการบ้างล่ะเป็นยังไง
น่าจะเหนื่อยกันตามๆกันเลยอะค่ะ เหมือนเพิ่งจะมีนักท่องเที่ยวหรือได้รับลูกค้ามากันช่วงแค่ปีใหม่เนาะผู้ประกอบการส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะเป็นพวกกิจการเขาเรียกอะไรที่พักร้านอาหารเนี้ยค่ะก็ น่ามัน ไม่มีการเคลื่อนย้ายของของการท่องเที่ยวเลยอะค่ะก็คือก็คือเงียบ
อืม
จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่
ค่ะ
ระลอกที่หนึ่งที่สองที่สามทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับหนูดีรู้สึกท้อบ้างไหมครับ
อ๋อถ้าถามว่าท้อไหมก็มีมีเหนื่อยเหนื่อยนะคะแต่ว่าไม่ไม่รู้สึกว่าว่าท้ออ่ะเพราะว่า อ่าหลังจากระลอกแรกที่พอคลายล็อกมาแล้วเราเริ่มขยับขยับตัวได้นิดนึงอ่ะเราเลยรู้สึกว่าเออเดี๋ยวมันก็จะคงเป็นจังหวะของการที่ถ้าถ้าโรคระบาดนี้ยังยังไม่หายไปจากเราหรือว่าเรายังไม่ได้รับวัคซีนอะไรที่เป็นการการันตีได้อ่ะมันก็น่าจะเป็นการล็อกคลายล็อกคลายล็อกคลายอย่างเงี้ยที่เรายังพอจะขยับได้บ้าง มันก็เลยกลายว่าเราเราต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองแล้วแหละด้วยการที่อ่ะพอมันเริ่มมันเริ่มคลายอ่ะเราต้องรู้จักเก็บให้มากขึ้นเหมือนเหมือนมันเป็นบทเรียนมากกว่าว่าเอออะไรที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเราเราไม่ประมาทเท่าเดิมอะค่ะ
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า โกแก่มันทุกเม็ด ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ปตท.สานพลังใจ We Fight Together สายการบินแอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้
ตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในสายกับน้องหนูดีนะครับผู้ก่อตั้งศูนย์การเรียนรู้เพียงพอสุขนะครับที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับสถานการณ์โควิดที่คนไทยทุกคนกำลังเผชิญอยู่ครับ
อืม น้องหนูดีคะเอ่อกับรายได้ที่น้องหนูดีบอกกับทางเราอะนะว่าคือมันได้มาเนี่ยคือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะรายจ่ายเนี่ยเรา cover ไหมเอ่อ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราได้มาเนี่ยเรา cover หรือว่าเราต้องแบบมีชักเนื้อที่ในส่วนที่เราเก็บ มาตั้งแต่แบบแรกเนี่ยนะคะเอามาเอ่อ support ตรงนี้ด้วยหรือเปล่า อยากให้น้องช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
สิบ สิบเปอร์เซ็นต์นี่แค่พนักงานที่อยู่พี่ๆที่อยู่ด้วยกันก็ก็จะไม่พออยู่แล้วอะค่ะ ก็มันมันดีที่ตอนที่อ่าระลอกแรกอะค่ะ มันมีช่วงที่แบบกลับมาฟื้นขึ้นนิดนึงอะ ก็ยังจะต้องเอาส่วนนั้นอะออกมาใช้จ่ายอยู่ณปัจจุบันนี้อยู่อะค่ะ แต่จริงๆก็ประคับประคองไปได้อีกสักระยะหนึ่งเพราะเราเราไม่รู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเราไม่อยากทิ้งใครเลย คือก็ควรจะไปด้วยกันได้ต่อจริงๆอะค่ะ เพราะว่ามันมีหลายจุดเนาะที่ที่โดนเบรกไปทั้งเรื่องของที่พักแล้วก็กิจกรรม ก็เลยคิดว่ายังยังพอจะประคองกันเองในเนี้ยไปไหวโดยที่ โดยโดยที่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะไปไหวอีกสักกี่เดือนไหมก็ภาวนาให้สถานการณ์มันดีขึ้นกว่านี้อะค่ะ
น้องหนูดีคะแล้วเอ่อณตอนนี้เนี่ยก็คือแบกรับกี่ชีวิต
เกือบยี่สิบได้ค่ะ สิบกว่าใช่ค่ะ เพราะว่ามันมันค่อนข้างจะหลายส่วนเลยทั้งเอ่อแม่บ้านทั้ง เอ่อในส่วนของงานงานสวนแล้วก็ของปราชญ์ชาวบ้านที่เป็นภูมิปัญญาอยู่ตรงนี้อะค่ะ ก็มีที่จะต้องมีสลับกันบ้างว่าเออเดี๋ยวทำสิบห้าวันนะมาช่วยกันทอไว้แล้วเดี๋ยวอีกสิบห้าวันแล้วก็เหมือนจากประสบการณ์ที่ที่จากระลอกแรกมามันทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่ที่เราต้องคุยกันก็คือเราต้องแชร์กันจริงๆว่าตอนนี้มันมีปัญหาอะไร แล้วตอนนี้คือที่ไหนก็มีปัญหาเหมือนเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าจะสู้ไปด้วยกันน่ะ ก็คือต้องรับเงื่อนไขตรงนี้ให้ได้นะ เราอาจจะไม่ได้ support ได้เท่ากับที่ผ่านมา แล้วก็อันไหนส่วนไหนที่มันพอจะตัดได้ลดได้เราช่วยกันลดเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเหมือนกับว่าเออกลายว่าเรามันทำให้เราได้คุยกันมากขึ้น แล้วก็ได้ได้แชร์กันในในส่วนของ บทเรียนที่ผ่านมากันกันมากขึ้นด้วยอะค่ะ
แล้วมีการให้กำลังใจกันยังไงบ้างครับ
อืม
ถ้าตอนช่วงนี้ก็คือคิดว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ผ่านไป <laughs> เดี๋ยวมันก็ผ่านไปจริงๆ
พูดได้แค่นี้จริงๆใช่ไหมฮะ
ใช่ก็ภาวนาให้มันดีขึ้นจริงๆอะค่ะ
ค่ะ ค่ะกำลังใจของหนูตอนนี้คืออะไร
จริงๆก็จากจากทุกคนรอบตัวเลยอะแล้วก็ จากความหวังมั้งคะมันมันมีความรู้สึกว่ามันมันคงไม่เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆหรอกก็คือมีมียังมีความหวังอยู่กำลังใจหนูก็คือความหวังว่าเฮ้ยเราเคยเห็นว่ามันมันคลายมารอบนึงแล้วอะเราเคยเห็นว่ามันกลับกลับมากระเตื้องแล้วอะเราก็เลยหวังว่ามันจะมีแบบนั้นอีกในไม่ช้า
ค่ะ
แล้วอย่างสถานการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมดเลยตั้งแต่ครั้งแรกเอ่อที่ที่เกิดขึ้นนะครับเอ่อน้องหนูดีรู้สึกว่ามันมีอะไรที่แบบว่าเป็นสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นกับตัวเองบ้างครับ
เรารู้สึกว่าบทเรียนครั้งนี้มันทำให้เราเป็นคน ระวังตัวในการใช้จ่ายหรือว่ารู้จักประมาณประมาณในสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นมากขึ้นนะคะว่าเออมันไม่มีอะไรที่แบบแน่นอนเลยเพราะฉะนั้นการมีเงินทุนสำรองหรืออะไรที่จะมาช่วยในสถานการณ์เนี้ยมันคือสิ่งที่สิ่งที่ดีที่สุดแล้วอะค่ะก็หวังแค่ว่าถ้าเกิดโรคนี้มันโรคระบาดเนี้ยมันหมดแล้วก็ดีขึ้นจริงๆอ่ะก็อยากให้ระบบเศรษฐกิจหรือว่าการหมุนเวียนการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะมันกลับมาแบบเฮ้ยกระเตื้องขึ้นอีกรอบนึงเหมือนกัน
แล้วน้องหนูดีนะคะเอ่อถ้าเผื่อพูดถึงกำลังใจเนี่ยนะที่จะส่งมอบให้กับทุกๆคนนะคะที่แบบว่าดูรายการแล้วก็
อาจจะตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันอื่ม
เอ่ออาจจะตกอยู่ใช นะคะตกอยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่าทำธุรกิจอย่างเงี้ยเหมือนอย่างน้องหนูดีแล้วก็ต้องเป็นแบบเจอปัญหาแบบนี้เนาะน้องจะให้กำลังใจกับทุกๆคนอย่างไรบ้าง
ก็ไม่ไม่ไม่รู้ว่าแต่ละคนคืออาจจะหนักกว่าเราด้วยหรือเปล่าเราเรายังเป็นคนที่โชคดีว่าเราไม่มีเรื่องของค่าเช่าพอทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันมันเป็นสถานที่ของเราทั้งหมด หลายๆคนถ้าถ้ามองในในในเชิงธุรกิจอะหลายๆคนก็คงจะเลือกที่จะตัดเพื่ออะไรก็ได้ที่ที่ให้ให้ให้อยู่รอดให้แบบประคองตรงนี้ไปก่อนอยากอยากจะให้ทุกคนแบบสู้อะแล้วก็เอ่อไม่ใช่แค่ในนะไม่ใช่แค่ผู้ประกอบการนะคะก็คือในระบบทั้งหมดทั้งเพื่อนร่วมงานทุกคนนะคะอยากให้สู้แล้วก็เข้าใจไปด้วยกันว่าเออสถานการณ์แบบนี้มันอาจจะได้ไม่เท่าเดิมหรืออะไรก็ตามช่วยอยากอยากให้ช่วยช่วยกันแบบลด อันไหนที่พอตัดได้หรือลดได้ไหนที่พอจะ เป็นไปได้ในสถานการณ์นี้อยากอยากให้เข้าใจให้เพื่อนร่วมงานเข้าใจผู้ประกอบการเหมือนกันเพราะว่าเราไม่ได้อยากให้ให้เห็นทุกคนต้องมีการหยุดการจ้างงานหรือว่าหยุดการดำเนินธุรกิจเพราะว่าถ้าการกลับมาเปิดใหม่อ่ะมันจะยากละหรือการกลับมาเริ่มต้นอะไรใหม่อ่ะมันค่อนข้างจะยากละ มันอาจจะพังไปมากกว่านี้เลยอยากให้ทุกฝ่ายอ่ะเข้าใจแล้วก็ เอ่อสู้ไปด้วยกันตรงนี้จริงๆคือเข้าใจคำว่าสู้ไปด้วยกันก็ก็ตอนนี้แหละค่ะตอนสถานการณ์เนี้ยทั้งหมดไม่ไม่ใช่แค่ว่าพวกเราหรือผู้ประกอบการอะไรที่เราต้องสู้แต่ก็อยากจะให้ทุกคนสู้เหมือนกันนะคะ
อืมค่ะ โอ้นี่เขาเรียกว่าเป็นเอ่อผู้หญิงแกร่งนะอ๋อแล้วก็เป็น
แกร่งมากครับ
เป็นคนรุ่นใหม่ด้วยน้องหนูดีค่ะตอนนี้เนี่ยนะคะบรรยากาศของที่เอ่อ
ค่ะ
ที่คาเฟ่ของหนูเนี่ยนะคะลองเอากล้องแพนดูรอบๆตัวบริเวณหนูได้ไหมว่ามันเป็นยังไงบ้างเอ่ยพี่อยากดู อยากดูบรรยากาศเดี๋ยวขอลองดูนิดนึงได้ไหมคะ
แต่เดี๋ยวน่าน่าน่าจะเดี๋ยวเอาพาไปดูอีกทีนึงเพราะว่านั่งนั่งอยู่กันคนละโซนอ่ะ
ขอบคุณนะคะน้องหนูดีขอให้โชคดีนะคะพี่เป็น
ค่ะ ขอบคุณค่
ครับ
กำลังใจให้หนูนะ
ะ
เป็นกำลังใจให้ครับ
ขอบคุณค่
สวัสดีครับ
เช่นกันค่ะ
ะ คิดถึงคิดถึงแล้วเดี๋ยวไปหานะเดี๋ยวไปเยี่ยม
ขอบคุณครับ
ได้ค่ะ
ค่ะ
จากที่ได้คุยกับน้องหนูดีนะครับเห็นในคลิปเจอตัวจริงรู้สึกว่าโอ้โหเป็นผู้หญิงที่มีพลังงานสูงมาก
อือฮึ อือฮึ ใช่
มีความแกร่งมาก
ใช่ อือฮึ
แม้ว่าจะต้องเผชิญอยู่กับสถานการณ์แบบนี้เนี่ยถือว่าต้องยกนิ้วให้เลยครับ
ใช่จ้ะเพราะว่าชีวิตของคนเราเนี่ยนะมันจะต้องเดินหน้าต่อไปเนาะเอ่อสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือในเรื่องของกำลังใจกำลังใจที่เกิดขึ้นจากตัวของเราเองหรือว่าเกิดจากคนที่อยู่รอบข้างเรานะแล้วก็พร้อมที่จะลุกขึ้นสู้และดำเนินต่อไปในแต่ละวันในข้างหน้าที่จะเกิดขึ้น
ครับผมใช่ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นนะครับ อย่าลืมเติมกำลังใจให้กันมากๆนะครับ
อืมใช่จ้ะแล้ววันนี้นะคะเวลาของรายการคนไทยหัวใจไม่ท้อก็หมดลงแล้วนะคะก่อนจากกันในวันนี้นะคะก็อยากจะบอกว่า อยากจะให้ทุกท่านนะคะไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิดนะคะแล้วก็สามารถติดตามความคืบหน้าได้ที่ Facebook Fanpage หมอพร้อมซึ่งจะมีอัปเดตเนี่ยในทุกๆวันเลยล่ะค่ะ
ใช่ครับ รับรู้รับทราบกันแล้วนะครับ อย่าลืมเตือนคนสนิทมิตรสหายหรือว่าคนใกล้ชิดนะครับ เราจะได้ร่วมกันฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะทั้งน้ำผึ้งแล้วก็น้องแห้วนะคะก็คงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกับเรื่องราวดีๆแบบนี้ในรายการคนไทยหัวใจไม่ท้อได้ใหม่สัปดาห์หน้าค่ะวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จะเดินตามแนวทางที่พ่อทำ จะ